สวัสดีจ้า พร้อมแล้วพี่น้องพร้อมแล้ว เตรียมตัวแล้วสิออกเดินทางแล้วพี่น้อง <coughs> บ่เป็นตามแผนพี่น้องที่แรกแค่ว่าสิออกจากนี่ประมาณบ่ายโมงจังเนาะแต่ว่าได้ไป ไปเอาเงินให้แม่ที่เพิ่นโอนมาให้ แบบอ่า อะไรนะ อ่าเวทเวทเวทเทิร์นบ่ ไปเอาไปที่นี่ บัตรประชาชนเบิดอายุพี่น้องแล่นไปเฮ็ดบัตรประชาชนอีกบัดนี้
อ่า คิดไปต้นบักหุ่ง
เด้ เออ
<laughs>
เอ้ใจทิวเขาเด้อ
ปูทวนทวงติบแล้วทวงติบน้ำอาแคทแล้ว
เธอติบแล้ว ไปอัน ว่าสิออกบ่ายหนึ่งอันนี้ว่าสิออกนู่นนั่นนี่ก็น่าจะประมาณบ่ายสองไปหอดนู่นก็น่าจะประมาณหกโมงกว่าจ้ะ ไปหอดประมาณหกโมงกว่าเพราะว่า อ่า อ่ะ มัน หลายๆอย่างนะพี่น้อง ไปเฮ็ดน้ำ ธุรกรรม ใส่หมวกกันฮ้อน สวัสดีจ้า ฮ้อนหลายพี่น้อง ไปอัน ไปเฮ็ดบัตรประชาชนมาแล้วก็ไปเดินเรื่องเอาเงินหาคิวกะหึงอยู่แล้วก็ ไปเฮ็ดอันนั้นให้ย่าอีกก็ไปซื้อข้าวซื้อหยังมาไว้ให้เพิ่น แม่น กะสิพากันออกแล้วไป พุ่น พาพ่อไอ้เพิ่นซื้อนมซื้อหยังมาไว้ให้ย่า หาแนวหาแนวดับร้อนก่อนพี่น้อง ว่านี่ไงน้ำโคก เลยซื้อมาเนาะ เสร็จโจร หาแนวดับร้อนมันร้อนหลายร้อนเอาค่ะ
ก่อนนะ
ไม่ได้อีตังเหรอ
อันนี้
เออยาเพื่อที่ทำงานแล้ว
แว่นสิ
เพราะว่า
แว่นสิให้น้ำบักตังพอดีแหละจังหน่อยเนี่ย
<laughs> มีตังครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจะ
อาแคทก็สิไปแล้วเด้อ
เตรียมพร้อมแล้ว
เตรียมพร้อมมีตังกับวน วนแล้วมีตังกัน
ยายากับอัดคลิปด้วยพี่น้องเพราะว่า แค่อัน สมัครสร้างรายได้ให้แล้วแต่ว่ารอรอทั้งเพิ่นอนุมัติ
อ่า
รอของความเพิ่นอนุมัติมากะกรอกนู่นนั่นนี่กะสั่งรายได้เรียบร้อย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยานี่เด้อค่ะเด้อพ่อยาดิ
เสร็จที่สมบูรณ์ แมนฝากติดตามช่องย่ามานะด้วยอยากหูข่าวสารเรื่องบ้านน้องมะนะกะคือ
ค่ะ
ติดตามทางช่องย่ามานะ
ค่ะ
แมนคือจัง
พ่อยาได้อัน
ตอนนี้กะสิว่าท่านมีแบบ
มีเงินใช้อันเดือนละสามสี่พันเนี่ยเนาะพอบ่ได้อันรบกวนลูก
บ่สามสี่พันกะเป็นรายได้เสริมอีกส่วนหนึ่ง
อืมเป็นรายได้เสริม
แมน คือจังเฮือนยังบ่เห็นเฮ็ดอีหยังก็คือรอลงเสาอย่างเดียวจ้ะ
ล่อมือ
มันก็เลยแบบบ่ทันได้มีคลิปอัปเดตเฮือนน้องมานะ
อืม
รอวันลงเสารอวันลงเสาไปแล้วก็คือสิมีอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆทุกมื้อทุกมื้อบัดนี้ อันนี้แค่เรารอวันและเวลา อ่าเนี่ยสุดที่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเรียกร้องมาหลายว่า อยากให้น้องมานะใส่สุดนี้ร้องเพลงเด้สุด
ชุดผาค้าม
สุดที่น้องมานะใส่ขึ้นก็พอปล่อยไฟว่าซั่น
ผาค้ามเป็นผาค้ามเห็นบ่แม่น
ผ้าข้ามใส่บ่ได้แล้วผ้าข้ามหน่อยแฮง
บ่
แม่น
ข้ามคืนใดเนาะ
ผาค้ามที่ว่า
ผ้าข้ามโตที่เพิ่นอันอันแรกๆนั่นเด้
แม่นผาค้ามแรกๆเลยอันชุดอันแม่เอียงตัดให้นะ
เพิ่นแม่เพิ่นเรียกร้องมาว่าอยากเห็นแคทก็เลยเอาไปให้สองสุดนี้
เสือผักข้ามที่เพิ่นนุ่งอันรับอันนั้นบ่เสือพระข้ามแล้ว
คือยังจังซี่ล่ะ
น้อยๆหัดๆใส่บ่ได้แล้วอะ
จักก็เห็นแม่เมียนไว้
แต่แต่ตัวนี้นี่ว่าใหญ่แล้วก็ยังสิใส่บ่ได้พี่น้องเพราะว่าหยัง
แม่เมียนไว้อันอยู่ตู้นั่นล่ะแม่ก็บ่จื้อแล้ว
ห่างเพิ่นใหญ่ขึ้นเพิ่นใหญ่ขึ้นแหม
เพิ่นใหญ่เพิ่นสูงขึ้น
แม่เพิ่นสูง
มันละเหินบัดที่นี่ตัวนั้นน่ะบ่ทันตอนน่ะบ่ทันใหญ่ก็ยังเหินตอนนั้นน่ะ
มันน่าเราเป็นคนสูงแล้วยังสูงสูงสูงกว่าหมู่มานะนั่น
แม่ เอาหรือยังโทรศัพท์อะไรนะ
เข้ามาแล้ว
ไปจะได้ไปแล้วได้ปูบัดนี้
กลางๆไปแล้วนะ
ปูสวัสดีปูไปส่งลูกปูสวัสดีปู
เอากลางแม่ไปแล้ว
ไปไปส่ง
ไป
ส่งลูกเดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดครับ ทุกอย่างคุณพาคุณเจ้ารักสมรักษาถึงห้อนงานทั้งสองคน
กวนไอ้ตังก่อนแป๊บนึง
อืมเรามีแต่
อ้านั่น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 ไปแล้วนะไปทำงานก่อน
กลาง
เดี๋ยวลงมา เดี๋ยวลงมาใหม่
กลางกลางบ๊ายบาย
ไปหาอันไปหาเขาไปหาอันเงินมาซื้ออัน
หัวอาหารให้ก่อน
หัวอาหารให้บักลามีตังค์กินหัวอาหารเปลืองเปลืองเพราะว่ามีตังค์บ่กินกับข้าวเด้อค่ะกินแต่หัวอาหาร
กินหัวอาหาร เพราะว่าเลี้ยงเพิ่นมาหัวอาหารตั้งแต่แรกที่เพิ่นกินแต่หัวอาหารบัดนี้
กับข้าวก็กิน
กับอ้ายเพิ่นอ้ายเอื้อยก็กินเบิด
เมื่อนี้ขาวมีตังค์วันนี้ขาวนะ แล้วพรุ่งนี้ก็ดำ
ไปเฮากะมาสิคำ
ทำอันเขาบ่อยู่นี่เพิ่นสิ
ไปไป
ขูดมัดขูดหยังออกให้ ยากอะ อาบอยู่ว่ามันยากบ่อาบค่ะแต่ว่ายากอะบ่
ฮ้อนเบิ่งแดดบ่พี่น้องฮ้อนคัก นี่แหละก็รอแตะลงเสาแล้วก็ได้อัปเดตพี่น้องไปเรื่อยๆบัดนี้ พี่น้องก็รอติดตามกดไลค์กดแชร์ทางสองยามานะเพราะเพิ่นได้มีรายได้ รายได้ผู้เฒ่าในแต่ละเดือนละเดือนไปเนาะพี่น้อง โอ้ยหอมก๋วยเตี๋ยวเด้อพี่น้อง หอหอมก๋วยเตี๋ยวเด้อ <laughs> เบื่อแล้วปูว่าอยู่ติดเลย จะเป็นอ้วนเว้ย เอ้ย แม่เห็นมาส่งเลย อันนี้เขาไม่ได้ใส่อีหยังนะแม่นบ่
เอาอย่าลืมอุ้มเอามีตังค์เด้อ
ไม่ได้ใส่แล้วก็ปิดไว้เลย
รถก่อนนะ
มันมีหยังใส่แล้ว
เอาแต่มาหอย
บอกอย่างเนี้ยเลยที่ละ อย่างเนี้ยหมดเลยเลย
ลบ
ไป
เพิ่นบ่ได้พากันกินข้าวเที่ยงไปมาเพิ่นก็ฟ้าว
ป้าพอไปเฮ็
เฮ็
เลย
ดนู่นเฮ็
ดธุระ
แกงหอยแล้วก็ทอดปลาแห้งให้เพิ่นไปกินน้ำทางเนาะค่ะ
ดเต้ ว่าเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่นะ
โอ้อันนี้ช่องใดนี่ถ่ายได้หกนาทีเหรอ
เพิ่นบ่ได้จอดอันแวะกินแม่ว่าอัน กินไปโลดน้ำรถนั่นแหละว่าซั่นดอก เออแต่ว่าแม่เอากับข้าวไว้อยู่อันนี้ได้หลังนี้แล้วบ่เอาไปไว้ทางหน้าบ่ท่ายาก
จ้ามันจังบ่เสียง่าย
อืมมันจัง
นี่ล่างซะบ่รถ
ยังไปหาร้านล่างเอาทั้งทาง
ล่างทั้งหน้าล่างดูไรเถอะ แต่จะเลยก็ขี้ฝุ่นคือเก่าหั่นแหละ
นี่
นี่
ถูก
ล่างมา
สิไปสิมานะคะสิไปสิมาเด้อดิเด้อสิไปสิมาเด้อดิเด้อ
ไป เก็บก็ค่อยๆเดินทางปลอดภัยเด้อ
โอ้เสือปูก็ได้
โอ้ยเสียเรื่องคุ้ยเนาะ
เด้
มันทับประสาทจังซี่แหละ
ฮะ โอ้ยบ่บ่บ่เห็นหุ่งล่ะเอ้ยครับบ่ได้ดอกไว้เกษียณแล้ว ได้อีหยังล่ะ ฮะ
เจ้ามาซาพุ่นหน่อยอึ้งเนาะ
อืม
มาเร็วเฮ็ดหยังล่ะ
อยากอยู่เด้
กระปูก็มีแต่กระปูเขาเอาไปบ่ได้
เพิ่นอ้ายอ้ายเพิ่นไปสอน
ทำได้อันดอนใช่หรอคะ
เฮ้อ
ครับ
ให้ติปปูค่ายกของ
ห้าเสือบ่เสื้อขาดบ่
ค่าเสีย เอาไว้
ไปให้พี่ปูจักบาท
แต่ว่ายายายานั่นโอนใส่บัญชียานั่นน่ะ
ยาบ่ใส่เงินสดค่ะช่วงนี้
โอนใส่บัญชีให้ยา
เอ๊ะเท่าไหร่เท่า
ใส่พ่อ
แสนแสนหนึ่งพอดี
เดือนห้า
จักร้อยเนี่ย
แสนหนึ่ง
จังหน่อยเด้อ
พ่อจักร้อยเนี่ย
เอาถ่ายปกให้เด้อ
ทายจากไหนมือนี่
มา
ป้
เอ
เอา
า
อหาแต่หาแต่ให้
พ่อก็แม่ยืน พี่พี่พี่มายืน
พ่อแป้งสีม่วงๆใส่บ่ได้เด้อหั่นน่ะวะ อันนี้
กาโม่วะเพื่อน
เป็นที่ระลึก
มันเป็นกะโม่มันใส่บ่ได้
เธอเขาเขาไปนั่นน่ะเขาสิไทยปก ได้ปะมืดปะ โอเค อันนี้ของแคทกับแปดนาทีแล้วของแคทกับสิขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะเด้อคลิปหน้าเขาพอกันใหม่อันนี้ก็จะหมุนล้อออกไปเลย
ครับ
จ้า
จ้า